เอาอีกแล้ววันนี้ พบกันที่หน้าอำเภอเพราะว่าหน้าอำเภอเป็นสถานที่ที่ รวบรวมของเก่าทั้งหลายทั้งปวงครับ หมวกไปละ20 บาทดู นี้ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะ ไม่เลือกก็ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมด นี่มันหมวกสเปคไหน
นี่ต้องอย่างนี้
โอ้หมวกสวยๆงั้นเลยไป20 บาท
จะใช่เหรอทางนี้20 บาทจริงเหรอ ทางนี้นะ นี่น้องทางนี้20 บาทหมดเลยเหรอ
ใช่20หมดเลยนู้นก็20
เดี๋ยวเลือกมา5 ใบ เลือกมา
ถุง
5 ใบ
ไม่ใช่ขยะใส่เสื้อผ้าแต่ใบเล็กอันละ10 บาท
<laughs>
อัน15 บาทนี้20 บาทแล้วก็นู้น40ขยะ มี2 เบอร์ครับ
ห้าใบเลยนู่นนู่นใบนู้น
เดินเข้ามาเลือกข้างในได้เลย เดี๋ยวนะ
นี่สวยด้วย
ต้องใส่ดูที่ใส่อ๋อใหญ่ได้ใหญ่ได้
ต้องหัวป้าดิ
ขอบคุณครับรวยๆนะครับ
ใหญ่ได้ ใหญ่ได้ นู่นนู่นอันเขียวนั่นป้ามันเขียว
เขียวไหน
เขียวมีเขียวเดียว
เขียวเนี้ย
แล้วก็ สีดำ
ทีนี้ เป็นทหาร
สีดำที่มีกระโหลกไฟดีไหม
ข้างหลังเนี่ยใหม่เนี่ย เนี่ยข้างหลังเนี่ยใหม่ๆเลย
ตัวอานี่ดีไหม
ไอ้นี่บริษัทที่มันผลิตไอ้พวกไนกี้
เออใช่
เนี่ยบริษัทเนี้ย
นู่นตัวบีตัวนั้นก็ดีนะสีส้ม
นี่สวย
เดินเข้ามาเลยครับ เนี่ยใหม่ๆงั้นเลย
5 ใบ 100ไม่อยากจะเชื่อเลย 3แล้วขาดอีก2
นั่นแหละคู่นั่นเลยริม3 ใบนั่นเลยสวยอ่ะ3 ใบนั่นเลยนะ
คนขายรู้ ฮะ ขาดอีกลูกเดียวเออ ที่น้องเขาบอกลูกนั้นก็สวยนะ อะไรที่เขียนบอกว่า อืม เออวันนี้สวยจริงๆด้วย
สวยนะไปเนี้ย
หมวกเวียดนาม เวียดนาม
นี่น่าจะเป็นของจีน
อืม
นี่ยังใหม่อยู่เลย
20 บาทอย่าเลือกมาก5 ใบ 100
ครบแล้วอ่ะ
ฮะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว อ๋อน้อง นี่ดูหน้าคนขายใจดี
ขายถูกถูก
อืม มาหมวยถือกล้องแป๊บ นี่นะนี่นะ 100 บาท ได้5 ใบ
ขอบคุณครับรวยๆนะครับ
ใหญ่ก็ได้หมวกมาแล้ว5 ใบ
บอกมาแล้วอะไรอ่ะกูเห็นมันเป็นกล้องหลังกล้องหน้าอยู่
เอา
แล้วก็ไม่ได้อัดด้วย
ตาย กดว่า ใหญ่นึกว่าเป็นกล้องหลัง กลายเป็นว่าเป็นกล้องหน้า
กุญแจรถมาเก็บรถเลย
ถ้ามีของเก่าที่ไหนจะมีลุงใหญ่ที่นั่น ของเก่าก็ ดีจริงๆ เฮียฮง
ครับ
เป็นไง อืม
ใกล้ออกแล้ว
เออใช่
หลายเดือนแล้ว
เดี๋ยวต้องขี้ออกให้หมดกินส้มมะขามไม่เยอะ
นี่ ต้องรอระดมพล
เออไม่ไหว
ระดมพล
ขี้ตกค้าง ลุงใหญ่ ต้องตัดสินใจ ที่ออกให้หมดเพราะว่า มันเยอะเกินไป อืม ไม่มีเวลาติดกระดุม ไม่ เออสวัสดีโอ้โหน้อง <laughs> ไม่มีเวลาติดกระดุม ช่วยติดกระดุมให้เม็ด เสื้อตัวนี้แข็ง อุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เยอะมาก มีถังสแตนเลส
ใจบอกและ steampunk เลย มันแย่มาก เกือบถึงรอบสุดท้ายแล้ว ฉันกลัว ฉันไม่อยาก 24 ชั่วโมง จัดเต็มทุกช่องทางการซื้อขายที่เข้าถึงหุ้นได้ง่าย
อุปกรณ์เกี่ยวกับมอไซค์มีเยอะมาก ให้เลือกสรรอันนี้เกี่ยวกับรถยนต์ นี่ถ้าเจอเจ้าของมันมาเป็นพวกประเภทพัดลมอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็คงจะไปง่ายครับโอเคครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยรุยไทยน้องใหญ่ใจดี ตอนนี้ไม่ไหวลิขสิทธิ์เพลงเยอะมาก